ส่วนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆในการยกร่างรัฐธรรมนูญของสปชนะคะเมื่อวานนี้เป็นคิวของอีกสองพรรคการเมืองก็คือพรรคชาติพัฒนาแล้วก็พรรคพลังชนซึ่งทั้งสองพรรคก็เสนอแนวคิดประกอบการยกร่างโดยให้คณะกรรมาธิการขออภัยค่ะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะคะจัดการเลือกตั้งเพียงหน้าที่เดียวแล้วก็ทบทวนเรื่องของบทลงโทษในการยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยค่ะโดยพลเอกเลิศลักษณ์รัตนวานิชโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงภายหลังจากที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรับฟังข้อเสนอแนะต่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากตัวแทนพรรคการเมืองนะคะว่าในส่วนของพรรคชาติพัฒนาและพรรคพลังชนก็เมื่อวานนี้ก็ให้มาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเสนอว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยากให้มีความกระชับแล้วก็ชัดเจนในส่วนของพรรคชาติพัฒนานะคะแล้วก็ไม่มีข้อความที่ยากต่อการตีความมีความเป็นกลางยืดหยุ่นทันสมัยดำเนินงานด้านต่างประเทศให้ทันต่อเหตุการณ์รวมทั้งมีบทบัญญัติที่ไม่ทำให้ประเทศเข้าสู่ทางตันรวมถึงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ ทางด้านพรรคพลังชนก็เสนอให้สสสังกัดพรรคการเมืองแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่กรรมการบริหารพรรคโดนใบแดงเพียงคนเดียวแต่ส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดถูกตัดสิทธิ์แล้วก็มีการยุบพรรค แล้วก็เสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวขณะที่การสืบสวนสอบสวนให้ใบแดงใบเหลืองควรเป็นหน้าที่ขององค์กรยุติธรรมและก็ควรแยกฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติออกจากกันเพื่อมีการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน สำหรับการทำประชามติพลเอกเลิศลักษณ์ก็ระบุนะคะว่ายังไม่มีการพูดถึงในที่ประชุมโดยจะรอดูสถานการณ์ก่อนหากเสียงส่วนใหญ่สนับสนุนหรือว่ามีผู้ไม่เห็นด้วยทั้งนี้รัฐธรรมนูญได้เปิดช่องว่างไว้ให้แก้ไขในภายหลังได้ในเรื่องของการทำประชามติค่ะ